ใครมีปัญหาบ้างไหมคะว่าไปกรีดยางต้นเล็กแล้ว ปรากฏว่าผลผลิตได้น้อยมาก ไปขายน้ำยางก็ได้คุณภาพไม่ดีเขาก็จะติมาตลอดว่ามีปริมาณเนื้อยางแห้งน้อยครั้งมาดูที่หน้ากรีดยางหน้ากรีดยางก็เสียหายค่ะนี่แหละค่ะเป็นผลจากการกรีดยางต้นเล็กเดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะว่ามันมีผลกระทบอย่างไรค่ะ ยางต้นเล็กนะคะถ้าเราไปเปิดกรีดนะคะก็คือต้นเล็กก็คือต้นที่มีขนาด เส้นรอบลำต้น อันนี้วัดที่ระดับความสูงเมตรห้าสิบเซนติเมตรจากพื้นดินนะคะจะต้องมีขนาดเส้นรอบลำต้นไม่น้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรและจำนวนต้นที่ได้ขนาดเปิดกรีดต้องไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใหญ่เราจะไปเปิดกรีดยางต้นเล็กเห็นว่า สักประมาณสี่สิบห้าก็เปิดกรีดแล้ว บางคนนะคะหนักไปกว่านั้น ต่ำกว่าสี่สิบเซนติเมตรก็เปิดกรีดแล้วรู้ไหมคะว่าการที่เราจะเปิดกรีดต้นยางค่ะเรายึด ขนาดของต้นยางเป็นหลักไม่ใช่อายุนะคะเพราะว่าการที่ต้นยางจะโตไม่โตขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเราด้วยถ้าเราปลูกยางมาหลายปีจริงแต่เราใส่ปุ๋ยบำรุงไม่เพียงพอหรือการปล่อยให้หญ้ารกต้นยางเราก็จะไม่โตนะคะตรงนี้อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะที่เราจะต้องพึงระวังและทีนี้ การกรีดยางต้นเล็กมีผลเสียอย่างไรคะอันแรกก็คือผลผลิตได้น้อยค่ะจะได้น้อยมากๆเลยนะคะครูพิสมัยเคยทำงานทดลองแล้วว่าเปรียบเทียบระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่ปรากฏว่าการกรีดยางต้นเล็กให้ผลผลิตน้อยมากถึงแม้ว่าจะเปิดกรีดเร็วกว่าต้นใหญ่สองปีนะคะปรากฏว่าพอเรามาเปิดกรีดยางต้นใหญ่ผลผลิตตามทันนะคะหมายถึงผลผลิตสะสมนะคะตรงนี้กรีดยางไปทำงานเหนื่อย มากกว่าสองปีแต่ผลผลิตไม่ต่างกับกรีดยางต้นใหญ่ค่ะ และที่สองก็คือ คุณภาพของยางคุณภาพของยางเนี่ยปริมาณเนื้อยางแห้งเนี่ย เป็นการกรีดยางต้นเล็กปริมาณเนื้อยางแห้งจะต่ำจะน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะปกติปริมาณเนื้อยางแห้งของต้นยางที่เปิดกรีดนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าอายุมากยิ่งเยอะนะคะบางที่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีนี้พอเราไปกรีดยางต้นเล็กปริมาณเนื้อยางแห้งก็น้อยด้วยส่งผลต่ออะไรคะไปขายยางก้อนถ้วยก็ได้น้อยยางไม่แข็งตัวหรือแข็งก็เป็นเละๆอย่างเงี้ยนะคะอันที่สองก็คือพวกไอ้ทำยางแผ่นยางแผ่นต้องใช้ยางปริมาณมากเพื่อที่จะได้เนื้อยางให้ยางได้ขนาดแผ่นละหนึ่งกิโลกรัมนะคะแล้วก็ไปขายน้ำยางสด ก็ได้ปริมาณเนื้อยางแห้งน้อยก็โดน ได้รายได้น้อยด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นผลว่าเกี่ยวกับการกรีดยางต้นเล็ก นอกจากนั้นสมบัติทางอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่นที่เข้าไปวัดค่า พี โอ พี อาร์ ไอ ค่าโบนนี่ ค่าต่างๆ พวกนี้เขาจะมีค่าต่ำค่ะ การไปทำงาน เอายางไปใช้ทางด้านอุตสาหกรรมก็จะไม่ค่อยดีค่ะ แล้วก็อันที่สามก็คืออายุการกรีดยางสั้นลงค่ะ เนื่องจากว่าต้นยางต้นเล็กใช่ไหมคะ เปลือกบาง การไปกรีดก็จะทำให้กรีดบาดได้ เพราะกรีดบาดเราก็ไม่สามารถกรีดเปลือกงอกใหม่ได้ค่ะ นอกจากคนที่ฝีมือเทพจริงๆค่ะ ถึงจะกรีดไม่บาด ทำให้ต้นยางไม่ค่อยโต เพราะว่าต้นยางก่อนเปิดกรีดเขาโตปีละเจ็ดเซนติเมตร แต่พอหลังเปิดกรีดโตแค่ปีละหนึ่งเซนติเมตรเอง เราไปกรีดยางต้นเล็กก็เลยทำให้ต้นยางเสียโอกาสที่จะโตมากกว่านี้ค่ะ และเมื่อเราขายไม้ยาง เราก็ได้ไม้ยางน้อย แทนที่เราจะขายไม้ยางได้เกรดไม้เฟอร์นิเจอร์ เราก็ไปขายได้ในรูปของเกรด ไม้เฟอร์นะคะ ราคาต่างกันตั้ง สามสี่ เท่านะคะ อันนี้ค่ะเป็นผลเสียของการกรีดยางต้นเล็ก ใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดในรายการโปรดนะคะ เพื่อที่จะกลับมาหาดูได้ง่ายๆ และถ้าใครอยากรู้จริงรู้ลึก สามารถมาโรงเรียนกับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคขั้นเทพในการดูแลสวนยางให้ผลผลิตดีรายได้เพิ่มค่ะ ใครที่สนใจโรงเรียนสามารถทัก ข้อความหาครูพิสมัยได้ค่ะ หรือไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็จิ้ม ที่ลิงก์นะคะ แล้วก็บอกว่าสนใจเรียน ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง เราจะไปลองถูกลองผิดทำไมคะ ในเมื่อเรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับเราโดยตรงค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ